พวกพวกเราก็เดินทางมาจากที่ต่างๆกันนะวันนี้ ก็ตั้งใจมาฟังพระธรรมเทศนาของพระณเดชน์ เพื่อดันด้นมาฟังธรรมไม่ธรรมดานะ เดี๋ยวฟังพระณเดชน์ของแท้ของจริง พอเข้าใจไหม อันนี้พูดเป็นกระใสก่อน พออาตมาพูดทุกคนก็จ้องแต่พระณเดชน์ไงก็เลยต้อง เรียกว่ารีบรีบโยนให้พระพูดเลย พอเข้าใจไหม เดี๋ยวนิมนต์พระคุณเจ้าพระณเดชน์
ขอนอบน้อมแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยเสียงกล้าว แล้วก็ ขอขอบพระคุณที่ อาจารย์พึกได้เมตตามาให้ ธรรมะกับญาติโยมแฟนคลับในวันนี้ และขอความผาสุกจงมีแด่แฟนคลับทุกคนครับ สาธุ
อาตมาพูดตั้งนานเสียงสาธุไม่มีเลย พระณเดชน์พูดทีเดียวโอ้โหสาธุกันเป็นอย่างนี้เรียกว่าเรียกว่า ที่ที่ที่เขาบอกว่าแข่งบุญวาสนาบารมีแข่งกันไม่ได้ก็เพิ่งเห็นวันนี้นี่แหละ ว่ามีจริงๆนะ ไม่ธรรมดานะบำเพ็ญกันมาแต่ละอย่างแต่ละอย่าง ตั้งแต่ตอนเช้าแล้วโอ้โหรู้สึกว่า เรียกว่ากำลังจะรับบาตรของก็เยอะอยู่แล้วอาตมาก็ฉันนิดเดียวไม่ได้อะไรกำลังจะรับบาตรโยมนิมนต์ข้างหน้าก่อนค่ะเตรียมมาชุดเดียวโอ้โหแต่ว่าไม่ธรรมดาจริงๆ พระณเดชน์เรานี่บุญวาสนาบารมีนี่เขาบอกว่าแข่งกันไม่ได้นี่เรื่องจริงเลย เมื่อก่อนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะทำไมแข่งกันไม่ได้เนาะน่าจะพอพอไหวมั่งวันนี้มาเห็นแล้วว่ายอมรับว่าไม่ได้จริงๆนะ แต่ละคนนี้บำเพ็ญมาไม่เหมือนกันนะเห็นไหม บุญวาสนาบารมีแต่ละคนสร้างสมกันมาเนี่ย ที่เราวันนี้ได้มาร่วมกันก็ดีมากแล้วล่ะเพราะว่าฝังอยู่ในจิตในใจบางคนก็หยุดงานบ้างบางคนก็มาตั้งแต่ดึกดื่นบ้าง